ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านเลยนะครับก็กลับมาอยู่ในเกม Astroneer อีกครั้งนะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยว part นี้เราคงจะต้องมาจัดการเรื่อง สถานีวิจัยของเราอาจจะต้องสร้างเพิ่มนะแล้ว ก็คงทำการสำรวจแล้วก็พยายามจะสร้าง พวกเขาเรียกว่าอะไรนะคุณผู้ชม เป็นพวกอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะอยู่ๆก็ลืมชื่อ พวกพลังงานต่างๆนะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะได้แพลตฟอร์ม ใช้เรซิน3อันเหรอ เดี๋ยวเราต้องไปหาเรซินก่อนนะ เรซินแถวนี้ไม่มีเลยเหรอ รู้สึกว่าการจะ craft เทอร์เน็ตเดี๋ยวนะ beacon work light small solar small battery small printer leveling block ไม่เอา tethers อันนี้ต้องใช้ compound เราต้องไปเอา compound ก่อนนะ อันนี้มันจะมีดินเหนียวอยู่ เดี๋ยวไปเอา compound ก่อนแล้วกันเนาะ มีอาการ lag เล็กน้อยแบบว่า <laughs> โหลด map โหลด map โอเคมา ขั้นแรกเลยต้องเราโหจริงๆ compound มันก็เยอะอยู่นะ ถ้าเราใช้ compound อ่ะดู ผมอยากรู้เหมือนกันถ้าเกิดเราขุดไปลึกๆเราจะเจออะไรบ้างนะ รู้สึกว่าลึกๆมันก็จะมีแบบแร่ใหม่ๆให้เราด้วย อ๋อคุณผู้ชมแล้วเราก็มี quest ที่เราจะต้องเคลียร์อลูมิเนียม ต้องเผาพวก อะไรล่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมกำลังนึกชื่ออยู่ หมายเขาว่าให้เราสร้างอลูมิเนียมจากแร่อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ผมจำไม่ได้ เดี๋ยว ตอนนี้คืออยากเกลี่ย มัน เดี๋ยว คือจะเกลี่ย เกลี่ยลงไปงี้ เกลี่ยลงไป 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 เผื่ออนาคตเราจะ ทำทางไง แล้วก็ ดูดมา ดูด compound มาเยอะๆ ต้องคอยดูออกซิเจนด้วยนะ เดี๋ยวมันหมดแล้วเราก็จะ แต่เราได้ compound มาเยอะแล้วอ่ะ เดี๋ยว กด C ป่ะ ใช่แล้ว ผมอยากรู้เหมือนกันว่าใต้ดินมันจะมีอะไรนะ ดังนั้นเราก็จะขุดลงไปเลย โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้เราเปิด ไอ เข็มทิศมา เมื่อกี้มันมีอะไรนะ นี่อะไรอ่ะ มันจะเป็นรูป เรซินเหรอ อ๋อ คิดว่านะ โอเค ระหว่างนี้ก็ดูไป เก็บ compound มาให้เยอะที่สุดแล้วกันตอนนี้ พวกแร่ต่างๆผมว่าอาจจะต้องไปหาพวก copper อะไรเงี้ย คงจะต้องไปหาตามภูเขาอะ โอเค ตอนนี้เราได้ compound มาปริมาณแบบ เยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็เอาออร์แกนิกไปด้วย เราจะมา สร้างพลังงานกัน เสียบเข้าไป แล้วก็เอามาอีกอันหนึ่งโอเค ไป เสียบเข้าไป ผมอยากจะไปสำรวจภูเขาลูกนั้น ผมสัมผัสได้ว่ามันจะต้องมีอะไรดีๆอยู่แน่เลย เดี๋ยวนะ อันนี้ compass กำลังดูอยู่ว่า รูปพวกนี้มันต้องมี อ๋อ ถ้ารูปนี้ก็คือเหมือนจะเป็นพวกต้นไม้ แต่ถ้าเกิดขึ้นเขาไปก็คือมาทางนี้ อันนี้ มันสุดแล้วใช่ไหม แล้วก็ อันนี้มันเซลล์ craft อันนี้มา มันหมด เราต้อง craft แป๊บหนึ่งนะ ใช้พลังงานในการ craft ซะด้วย โอเค เราต้องไปสำรวจแบบว่าเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ควรจะมี เป็นสายออกซิเจน คือที่เงียบไปคือกำลังคิดอยู่ว่ามันเรียกว่าอะไรวะ ลืมชื่อ คุณผู้ชมมันก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจน่าดูเลยนะ ดูดิ โอ้ ว้าว ไอเนี้ยมันโจมตีเราไหมอยากรู้ โอเค วางไว้ โอ้ โอเค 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 มันโจมตีเรา ปัง เหมือนจะขุดไม่ค่อยเข้าด้วย อาจจะต้องไปคราฟตัวช่วยขุดมาปะ อ่ะ ขุดลงไปสิ จะเป็นหินทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ขุด โอ้โห แล้วขุดอย่างยากเลย มันเหนื่อยมากอ่ะ เดี๋ยว ปึ๊บ ขยายรูหน่อย ขยายรู โห รู้สึกจะได้ทำแล้วนะเนี่ย เดี๋ยว ไม่ใช่กด C เราต้องเก็บตัวนี้ก่อน แล้วก็ กดตัวนี้ แล้วก็ เจาะลงไปสิ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ลึกมาก แต่ยังไม่เจออะไรเลย โอ้ เจอชั้นหินอีกแล้วนะคุณผู้ชม เราอาจจะไปเจอถ้ำอะไรสักอย่างก็ได้นะ ค่อยๆวาง ค่อยๆสำรวจ เพลงแม่งเปลี่ยนด้วย เพลงแม่งออกแนวแบบน่ากลัวน่ากลัว อ่ะ หัดเข้าไป หัดเข้าไป หรือจริงๆเราควรไปวิจัยตัวมอสก่อน โห ลึกมาก แล้ว อุ้ย กดผิด เราจะเอาแค่แบบว่า เอาตัวแค่ไอตัวออกซิเจนเราหมดไหม แล้วก็ค่อยวิ่งกลับ ซึ่งแค่นี้ก็คิดว่าลึกมากแล้วนะ โอ้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ากดผิด มันแคบ มันแคบ โอเค ชืบ ลึกมากอะขุดถึงไหนเราก็ไม่รู้ตอนเนี้ย แต่รู้สัมผัสได้เลยว่าเราขุดมาค่อนข้างลึกแล้วนะ เดี๋ยว อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกลับก่อนแล้วกันงั้น โอ้โหเฮียอย่างลึก ลึกจริงรูนี้ แต่ก็ยังไม่เจออะไร ทั้งที่ปากปล่องมันมีตัวเป็นตัวทรัพยากรนะแต่เรากลับไม่เจออะไรเลย ก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันไม่เป็นไรอ๋อเฮ้ยเรามีอีกตัวหนึ่งนี่หว่า มันต้องมีอะไร ที่น่าสำรวจน่าสนใจบ้างสิใช่ไหม เราวิ่งจนเรามาเจอลานใหม่แล้วนะเนี่ย โอเค เฮ้ยคุณผู้ชมเจอแร่ อะไรอ่ะมันคือแร่อะไรเอ่ย เดี๋ยว คือแร่อะไรเดี๋ยวนะอ๋อ compound เยอะซะด้วยเฮ้ยคุณผู้ชมผมเจอแหล่งเรซินอ่ะผมว่าน่าจะใช่นะตรงนู้นนะ แต่เราจะถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็ไม่เป็นไรเพราะว่า craft ได้ craft มาเลย craft มา craft มา โอเค เดี๋ยวขอไปดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน จริงๆเราเอาเบคอนใส่ตรงนี้มันจะมีขึ้นไหม อันนี้คืออยากรู้ขอดูก่อนเข็มทิศ ไม่มีขึ้นไม่เป็นไร เราแค่จำไว้ว่าวิ่งมาตาม เส้นนี้ก็จะเจอ โอ้ เยอะมาก compound เรซิน เจอแล้วเจอแล้ว แต่เราจะไม่โดนตัวอะไรหัวใช่ไหม แต่ที่รู้ๆขวามือคือโคตรไม่น่าคบอ่ะ โคตรไม่น่าไว้ใจแต่อยากรู้เหมือนกันว่าตรงกลางมันมีอะไร แต่เอาไว้ก่อนดีกว่า นะเรามาเก็บ โอเคได้เรซินแล้วคุณผู้ชม ต้องเอาเรซินกลับไปเยอะๆหน่อย เรซิน2เดี๋ยว ไม่อยากได้ออร์แกนิกอะ โอเคได้น่าจะได้3อันแล้วมั้ง ปึ๊บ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 เดี๋ยวอีกหน่อยหนึ่ง โอเค4อัน ไปกลับกันนี่อะไรอ่ะ อันนี้ก็คือเอาไปย่อยได้อย่างเดียวนะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันพังแล้วกลับบ้านกันดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายละออกซิเจนเหลือครึ่งเดียวเอง เติมก่อนอีสโอเค ถึงแล้วโอเค อ๋อมันอุ้มอย่างนี้ได้เลยเหรอ เพิ่งรู้เหมือนกันแฮะไม่เป็นไรคุณผู้ชมทีนี้เราก็ สั่งปริ้น ขาด compound อันหนึ่ง โอ้ยกลับไปเอาก่อน โอเคคุณผู้ชมผมเอาไอ้ research ใหญ่ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ แล้วก็เราทำการ สร้างศูนย์สถานีวิจัยเพิ่มอีกนะ อันนี้ไม่รู้ด้วยมันบวกเท่าไหร่แต่คิดว่ามันน่าจะได้เยอะเพราะว่า ก้อนมันใหญ่ไงระหว่างรออันนี้ปริ้นเราก็ มาดูกันดีกว่าว่าเรา research อะไรได้บ้าง ไม่ได้จะดูเข็มทิศเว้ยจะดูนี่ ก็ยัง เดี๋ยว อันนี้ก็คือเพิ่ม speed อันนี้คืออะไร Y mod Nano มันเยอะมากเลยก็เลยไม่รู้ว่ามันคือหัวอะไรบ้าง แล้วก็ เราต้องระหว่างนี้เราก็ออกไปตามหาแร่ ใช่ไหมเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่า ทุกอย่างโอเคใช่ไหมโอเคแหละ เราต้องไปหา copper ไว้แล้วเอามาเผา แล้วเราก็จะผลิตเป็นตัวโซลาร์เซลล์ได้นะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า copper อยู่ไหนแต่เดี๋ยว ขอเอาไอ้นี่ไปเติมก่อนแล้วกัน เป็นออร์แกนิก ต่างๆนะ เอาไปใส่ คือมีเยอะมาก โอเคแล้วก็ โอเค ที่เหลือก็วางๆไว้แถวนี้แหละมันเปลืองสล็อต โอเค อันนี้ก็ปล่อยมันผลิตไปพลังงานก็จะหมดเหมือนกันพลังงานไม่ค่อยพอเพราะว่า รู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นมันผลิตแบบว่าไฟฟ้าได้น้อยอะนะ ระหว่างนี้เราต้องไปหา compound ก่อนปะ เพราะว่าสายออกซิเจนเราหมดแล้วคุณผู้ชมเราไปเอา compound ก่อนแล้วกัน โอ้ ต้องมาไต่เขาอีกแล้วพูดถึงว่าเราก็เดินมาไกลอยู่เหมือนกันนะ เอ๊ะอันนั้นอะไรอะเดี๋ยวขอออกนอกเส้นทางแป๊บ อ๋อต้นไม้ต้นหญ้าไม่มีอะไร ผมไม่รู้ว่าดาวดวงนี้มี copper ไหมเหมือนกับว่าแต่ละดวงอะดาวอะนะ มันก็จะมีทรัพยากรไม่เหมือนกันเว้ย ดังนั้นเราก็เอา compound กันแล้วกันแต่ copper มันน่าจะมีทุกดาวไหมอะ เอามาเอา compound มา โอ้เพิ่งเห็นว่าเรซินเต็มตัวเลย โอเค แค่นี้น่าจะพอนะ craft มา1โอเค craft มา2เรามี power cell ติดมาอยู่ไม่ต้องห่วง อ่ะ สักเท่านี้แหละ แล้วที่เหลือก็เดี๋ยวไปสำรวจถ้ำกันต่อดีกว่า ตรงนี้มันเป็นดินเฉยๆไม่มีแร่อะไรคุณผู้ชม เดี๋ยว ค่อยๆขุดเข้าไป เฮ้ยมันจะเจออะไรวะน่ะ โอ้เกือบตก เจอถ้ำคุณผู้ชมเราเจอถ้ำแหละ นี่ไงถ้ำใต้ดินขนาดใหญ่ เดี๋ยวเราต้อง เราอาจจะต้อง ขุด โอเคเดี๋ยว ผมก็กลัวตก ผมก็กลัวตกอยู่คุณผู้ชม เพราะถ้าตกไปคือตายอย่างเดียวเลยนะ คือมันไกลมากถ้าเรามองจากบริเวณนี้ ชึบ เดี๋ยว ค่อยๆไล่ไป คือไกลไม่ไกลดูเอาแล้วกันนะ โอ้โหค่อยๆต่อทางเดิน นะ นี่คืออะไรหินงอกหินย้อย คือเรามา ว้าว โอ้ ต้องค่อยๆเดินนะ แต่แน่ๆคือมาทางนี้ มันจะมีตัวอะไรไหมวะ บรรยากาศแม่งชวนหลอนมากเลย โอ้โอ้เดี๋ยว พังเพดานมันก่อน เราจะได้ลงง่ายๆนะ โอเคแล้วก็ เดี๋ยวนะปรับพื้น ค่อยๆปรับพื้นลงไป อุ้ยเพิ่งเห็น ว่าเดินเลยระยะออกซิเจนเดี๋ยวไปเอาออกซิเจนก่อน เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวตายไงโอ้โอเคได้อยู่ เติมออกซิเจนหน่อย แล้วก็ ติดมา เดี๋ยว โอเค แล้วก็ไล่ slope ลงไป คือจะเลี้ยวอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องดึง ดินตรงนี้ขึ้นมา ได้เห็ด อ๋อก็คือออร์แกนิก โอเคแล้วก็ ดึง slope ลง ฉันจะดึง slope ลง โอเคโอเคได้อยู่เลย อุ้ย เดี๋ยว ปรับ slope อุ้ย แม่มันความพอดีไม่มีเลยเว้ย แล้วก็ อ่ะวางนี้สักอันหนึ่ง โหบรรยากาศ นี่หรือคือบรรยากาศเราอาจจะ เรารีบลงมาเกินไปป่าวะ นี่อะไร โอเคได้ตัวอย่างกับการสำรวจมาแล้วก็มีเห็ด แต่ว่ายังไม่เห็นแร่อะไรนะ อุ้ยเฮีย ตกใจ ได้เป็นเมล็ดอะไรมาไม่รู้อะเก็บมาก่อน เดี๋ยว ขนลุกเบาๆ เพราะว่าถ้ำมันช่างเคว้งคว้างเหลือเกิน อันนั้นเครื่องอะไรไม่รู้ มันแล้วจะเจอกล่องแหละ กล่องอะไรนะ เดี๋ยว Exo Cage เหรอ แล้วเปิดไงอ่ะ เปิดไงวะ เปิดไม่ได้แฮะ มันอาจจะต้องใช้เครื่องมืออะไรสักอย่าง ตอนนี้ผมกำลังดูอยู่ว่าตรงนั้นมีเรซิน เราลองมาทางนี้กันแล้วกันนะ โอเค วิ่งมา ตราบใดที่เราวิ่งตามเครื่องออกซิเจนเราก็จะไม่หลงคุณผู้ชม นี่อะไร แล้วก็เดี๋ยว ลองดูกันดิ อ๋อ เป็นแค่หินธรรมดาไม่มีอะไร ได้ตัวอย่างสำรวจ ตรงนู้นมีแร่ รู้สึกว่าน่าสนใจอยู่นะตรงนู้นนะ เดี๋ยว โอเคมา เป็นเหมือนคริสตัลอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเอานี่มาก่อน โอเค ดูดได้ไหม ฮะ ดูดได้แฮะ โอ้ เยอะซะด้วย สวยอ่ะ ไม่รู้คือได้อ๋อ มันคือควอส ถ้าเผาแล้วน่าจะได้กระจกไหม แต่ฉันต้องการ ทองแดงอ่ะ ขึ้นไปดูข้างบนก่อนแล้วกันนะ ผมคิดว่าเราอาจจะลงมาลึกเกินไป ลึกเกินกว่าที่จะเจอ ทองแดง หรือเราจะลองออกนอกเส้นทางดู ทางนั้นมีอะไรสีฟ้า โอ้ เหมือนจะเป็นแร่เหมือนกัน ตอนแรกผมนึกว่าเป็นแบบว่า background เฉย มา โอเค ปักไว้ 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 เดี๋ยว ขอลองดูหน่อยนะจ๊ะ สีฟ้าอะไรไม่รู้ว่ะ หวังว่าจะเป็นทองแดงนะ อ๋อ Laterite คุณผู้ชม เรามี quest พอดีเลย ก็คือมันเอามาทำเป็นอลูมิเนียมได้เว้ย เดี๋ยว Laterite มันลงไปได้อีกนั่นแหละ แต่ว่า ตอนนี้คิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะลงไปลึกกว่านี้นะ เอา Laterite มา ตัวบูทตัวอะไร แล้วค่า research ได้ขนาดไหนก็ไม่รู้ เดี๋ยวเขาดูก่อน research เดี๋ยว ตอนนี้มีแค่700กว่าเอง โอเค อันนี้มันกด F สแกนเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดเราขี้เกียจแบบ คือแบบขี้เกียจไง ผมเห็น ดูดมาเข้ามา เอามาเยอะๆ นี่ไง นี่ ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่เป็นดงของมันนะ อ๋อ เยอะไปแล้วคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยว เอาอะไรออกดี อ่ะ เม็ดนี่เอาออกไป นี่อะไร โอเค กลับก่อนแล้วกันนะ เอา laterite กลับไปส่งก่อน เราจะได้มีอลูมิเนียมใช้สักที เอ้า แล้วคือเราไปไกลมากเลย แล้ว laterite ก็คืออยู่แค่ตรงนี้เอง เนี่ย เปิดตรงนี้ก็เจอแล้ว โอเค เปิดไว้ เปิดไว้ ตอนแรกนึกว่ามันสุดไง โอเค เปิดไว้ ไม่ได้ ไม่ได้ จริงตรงนี้เดี๋ยวต้องทำเป็นศูนย์วิจัยย่อยๆ ก็น่าจะดีนะ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ฐานแล้วกันคุณผู้ชม โอ้อย่างไกลเลย โอเค คุณผู้ชมมาแล้ว Research Chamber เรานี่ไปแล้วใช่ไหม เราจะเอาแพลตฟอร์มไว้ โอเค ใส่เข้าไป หย่อนให้มันปริ้นไป อันนี้ก็ สแกนได้สแกนไปเลยดีกว่ามันเปลือง Research Sample โอเค เราต้องเอาอันนี้ ต่อกลับที่เดิมแล้วก็เอา Litherite นี่อะไร อ๋อ เซรามิก โอเค แล้วก็ เอา Litherite 1 2 แล้วก็ ใส่เข้าไป แล้วทำไมไม่เผาล่ะ อ๋อ ลืมเปิด โอเค เปิดแล้ว โอเค ตอนนี้เราจะได้อลูมิเนียมแล้ว แล้วก็ ถ้าเราปริ้นแพลตฟอร์มเสร็จเดี๋ยวผมก็จะวาง ระหว่างนี้ทำอะไรดีล่ะ ไปหา compound แล้วกัน ระหว่างรอนะ เพื่อไม่ให้เสียเวลายังไงล่ะ โห แต่ก็ไกลไกล อยากจะได้รถสักคันจังเลย ว่าแต่ research นี่ไงเราได้ mod แล้ว เราลองดูแล้วกันนะ boost mod ว่าแต่ boost mod มันใช้อะไรนะ ออกซิเจน small generator beacon work light small solar battery นี่ boost mod ใช้อะไร ใช้สังกะสี สังกะสี เดี๋ยวเขาดูกันนะ โอ้โห แล้วยังเยอะเลย zinc ใช้ sphalerite คืออะไรอ่ะ โอ้โห แล้วดูแร่มัน เดี๋ยวเขาดูกันนะ quest ผ่านแล้ว ได้ glass ได้อะไรใหม่ละ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง แกนไฟ diamond อันนี้ผงระเบิด พลาสติกนาโน อาจจะอยู่แรกๆนะ นี่ไง เจอได้ในถ้ำ แล้วก็ อ๋อ มันจะมีชื่อโลกป่ะ แล้วเราอยู่โลกไหนเราก็ไม่รู้ตอนเนี้ย มันมีชื่อโลกไหมวะ อยากรู้จังเลย แต่เดี๋ยวผ่าน quest แล้ว เอาของ quest กันแล้วกันนะ เอาอยู่ๆก็ moonwalk เดี๋ยว อลูมิเนียมมา ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ เรามี medium platform แล้วก็ส่ง quest เดี๋ยว แบตเตอรี่ backup โอเค โอเค soil generator 1 แล้วก็ไม่ใช่ unlock print and attach boost mod เราต้องทำ boost mod ดีเหมือนกัน ได้ที่เก็บของมาคุณผู้ชม เอา เดี๋ยวผมว่า เอาอันนี้ไปเก็บ มาวางไว้ตรงเตาเผาเนี่ย ให้มันอยู่ใกล้ๆกันไว้ มันจะได้เก็บง่ายๆไง แล้วก็เอาเซรามิกใส่เข้าไปอลูมิเนียม ผมอยากรู้ว่า พวก มันจะมี โอเค เครื่องปริ้นเล็กอะ auto arm ไม่ใช่ power sensor ไม่ใช่ตรงนี้ เดี๋ยวมันจะมี extender slitter เนี่ย medium ใช้ copper glass เดี๋ยวกำลังดูอยู่นะแป๊บหนึ่ง boost mod เดี๋ยวนะ small gen power cell อันนี้ใช้ copper 1อันนี้ใช้เซรามิกนะ แต่ว่าต้องใช้300ใช้สังกะสี เดี๋ยว เราต้องปลดล็อกอะไรสักอย่าง ซึ่งก็ ทำไมมันไม่หมุนวะ หรือมันหมุนอยู่ ไฟไม่พอ จริงด้วย อ่ะ ใส่เข้าไป ไฟไม่พอ ไฟไม่พอ แล้วเราจำได้ว่าเราเก็บตัวอย่างการวิจัยมา นี่ อ่ะ โอเค ใส่เข้าไป แล้วก็เปิดเครื่องด้วยนะ ปึ๊บ เพียงเท่านี้เราก็จะ แต่เราต้องการ การผลิตพลังงานที่ดีกว่านี้สินะ ที่ไม่ต้องมานั่งคอยเติมอ่ะ ก็คือพวกโซลาร์เซลล์ หรือไม่ก็เป็น แต่ว่าเรา ต้องปลดล็อกไอ้ตัวนี้คุณผู้ชม พลังงานลมเนี่ย เพราะว่าเรามีเซรามิกอยู่ ขาดอีก30 เดี๋ยวไปหาตัวอย่างวิจัยแถวๆนี้แหละ นี่ โอเค 23 จำได้ว่ามันมีอยู่เนี่ย หล่นเกินกาไปหมด เราก็สำรวจไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราก็เจอ อะไรที่มัน วิจัยได้ จำได้ว่ามีอีกก้านๆอยู่แถวเนี้ย อยู่ไหนวะ นี่ไง 2 ตัว เก็บมา เก็บมา เก็บ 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 สำรวจไปเรื่อยๆนะ เกมนี้มันต้องเน้นสำรวจหน่อย ต้องไปในที่ที่เราไม่เคยไป เราก็จะได้เจออะไรใหม่ๆ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็คือกำลังมองซ้ายมองขวาหาของใหม่ๆอยู่ คอมพาวคงไม่จำเป็นเท่าไหร่ เรามีไอ้ตัวนั้นเยอะอยู่ ไอ้ตัว ออกซิเจนนะ แต่เก็บมาหน่อยก็ดีนะ โอเค โอเค ได้คอมพาวมาแล้ว โอ้ ได้ research item อีกแล้ว เอากลับ อ้าว วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน อยากไปดูอย่างอื่นไง เดี๋ยวนะ มันก็หาได้เรื่อยๆเลยนะ เรซินอะถ้าเราออกมาไกลๆอะนะ บนเขานั้นมี compound แต่เราไม่เคยลองเลยว่าไปบนเขา ที่เป็นสีนั่นจะมีอะไร เดี๋ยวนะ บูทมอด ไม่เอา เราจะเอา ไม่เอาปรินเตอร์ เอาตัวนี้ มาฉันต้องการเธอ เพราะเธอเป็นสิ่งจำเป็น เอ๊ะคุณผู้ชมผมเจอแร่ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแร่ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือแร่อะไร มันอาจจะเป็นหินธรรมดาก็ได้นะ เฮ้ยแต่มันอาจจะเป็นแร่ก็ได้ แล้วเราก็มาถึงแล้ว อ้าวมันเป็นแร่จริงด้วยเว้ย ผมว่า copper ชัวร์เลย ทำลายธรรมชาติได้หมด ดินเหนียว เจอ อุตส่าห์หา ได้แค่ดินเหนียวอย่างนั้นเหรอ อ้าว โอ้ ได้ research item อีกแล้ว ได้แต่อันชิ้นใหญ่ๆเนาะ ผมว่าผมเอากลับไปส่งที่ศูนย์วิจัยกันดีกว่า โอ้คุณผู้ชม ผมทำ quest ได้ tether มาเต็มเลย <laughs> ดีเหมือนกันนะ โอเคเก็บสิ เก็บไปเก็บไปนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา เอาออร์แกนิกไป ใส่กันโอเคมีออร์แกนิกติดมาบ้างไหมไม่มีเลย ก็ยังคงคือออร์แกนิกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่าต้องคอยเอามาใส่มาเติมเว้ย ดังนั้นน่ะถ้าจะให้ดีอ่ะควรจะหาอะไรที่มันมีประโยชน์กว่านี้ โอเค เนี่ยแล้วก็ลืมไปว่าโยนทิ้งๆขว้างๆไว้แถวนี้ ฮะใส่เข้าไป เพราะว่ามันจะทำให้การผลิตช้าลงถ้าเกิดเรา แบบว่า ไม่คอยมาเติมไฟอะนะมันกำลังไฟมันไม่พออ่ะ มันก็จะทำงานช้าลง ดังนั้นก็ควรจะ เสร็จแล้วอันนึง นี่ใส่เข้าไป research item โอเค ไหนดูซิ น่าจะได้ละมั้ง นี่ไง ชึบ โอเคได้แล้วอันหนึ่งคุณผู้ชม เป็นกังหันลมเล็กๆเราจะ craft จากในนี้ได้ใช่ไหม Generator Beacon Work Light Solar ตัวนี้ต้องใช้เซรามิกซึ่งเซรามิกเราเผาไว้แล้ว มาหนึ่งอัน เราก็เอาอันนี้ไว้ตรงนี้โอเคแล้วก็ craft เลย แต่ว่ามันก็ใช้ได้เฉพาะแค่ตอนที่แบบว่า มีไฟอะนะ ถูกไหม เอ้ย ไม่ใช่มีไฟ มีลม ซึ่งเราดันมาคราฟได้ตอนที่ไม่มีลม เจี๊ยบ ก็ไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวมัน นี่เนี่ย เห็นไหม ก็ให้ 1.5 ยูนิตในขณะนี้ อันนี้ให้เท่าไหร่ ก็เล็กกว่าเล็กน้อย แต่ว่าไม่ต้องมาเติมบ่อยๆไง เรามีอีกสักอันปะ ผมจำได้ว่าผมเก็บเคลมา นี่ไง อ๋อ โอเค คอมพาวเผาไม่ได้ อันนี้ เอามาวางทดลองไว้ว่า เผาได้ไหมวะ ถ้าเผาได้ก็น่าจะดีไง ผมอยากได้รถนะ นี่คืออะไร อ๋อ large printer ลืมสนิทไปเลยว่าเราต้องมีที่วางมันด้วยนะ เดี๋ยวเราเอากังหันลมอีกสักอัน โอเค แล้วก็ craft มา แล้วจริงๆ ถ้าให้ดีก็ควรจะมีแบบว่าพวกโซลาร์เซลล์อะไรด้วยนะ มันก็จะทำให้การ ผลิตไฟดีขึ้น อ่ะ ใส่เข้าไป2อัน มันจะตีกันไหมอะ ไว้สองข้างอย่างนี้แล้วกันนะ โอเค ไม่มีลม ก็คือผลิตตามความเร็วลมนั่นแหละ โอเค คุณผู้ชมก็เป็นไงบ้างครับ คุณผู้ชมสำหรับ Astroneer part นี้เราก็เข้าไปสำรวจถ้ำตรงนู้นนะ แล้วก็ มาผลิตมาวิจัยเป็นเครื่องกังหันลม ก็โอเคอยู่ก็เท่ากับว่าเราไม่ต้องมาเติมไอ้พวกนี้บ่อยๆนะ พวกนี้ก็จะคอยผลิตลมป้อนให้ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้แบบดูก่อนใครเลยนะสำหรับ part นี้กับ Astroneer ก็ต้องไปแล้ว สวัสดีครับ เดี๋ยวอันนี้จะวิ่งเอาไปใส่ไว้ในถ้ำไม่ใช่อะไรหรอก